ชิมดูซิอร่อยหรือยัง
อร่อยชิบกับ
อร่อยค่ะ
ค่ะ
ชิม ชิมอร่อยหรือยัง
ชิมไม่พอจะอร่อย
เอาวางลง เดี๋ยวมันก็หกหมดหรอก
เขาจะเยอะค่ะเขาจะ
เสร็จแล้วใช่ป่ะ
นะ
เสร็จได้แล้ว เอาชิมก่อน อร่อยหรือยัง
โอ้จะไปต้องจะ
เอ๊ะ ชิม เดี๋ยวชิม ชิม ชิมสิ อร่อยยัง
ชิมไม่ได้
เดี๋ยวมันจะหกนะนั่น พอแล้วแม่ แม่จะกินข้าวแล้ว แม่หิวข้าวแล้ว
เพราะว่า
ชิมก่อน เดี๋ยวมันก็หกครกหมดหรอก เอาตำต่อให้มันเสร็จ เอาสากลงด้วย ทำไมยกขึ้นสูงขนาดนั้นล่ะ เอาชิมก่อน ชิมให้แม่หน่อย อร่อยยัง เดี๋ยวมันหก
เอาข้าวจะไป
พอแล้ว ถ้างั้น